ลงทาข้างล่างหมดแล้วใช่ไหม
เสร็จแล้วกำลัง
ด้านล่างเก็บเรียบร้อย
จบทาตรงนี้หมดเลย
อันนี้ทำสีด้านใช่ไหมลุง
สีเงา
ผู้กองสี
มันสีอะไรก็ต้องลงนี่ก่อน
เงาบ่ อ๋อ
ต้องลงนี่ก่อน
ไม่รู้จะเอาเงาหรือจะเอาด้านดี
ถ้าผมแนะนำเอา
เอาถ้าลูกค้าท่านใดชอบดูคลิปนี้บอกได้นั่นน่ะ
ด้านมันยังไงมัน ฮะ
ว่าท่านชอบแบบไหน
ถ้าชอบเงาหรือด้านก็แจ้งได้ครับแต่ว่าเราต้องลงเงาก่อน
ใช่ใช่เอา ใช่ใช่ใช่เราต้องลงให้ขัดขนมันก่อนนะ
เอาผู้กองแนะนำหน่อยครับอะไรนี่ครับนี่
นี่เป็นในตอ รากไม้ประดู่นะครับเนี่ย
ยังสวยเลยเนี่ยโอ้โห
หาม
หายากมากนะครับเดี๋ยวดูขนาดเดี๋ยวดูขนาดเดี๋ยวดูขนาด
หน้ามันเสมอดี หน้ามันเสมอโอ้โห
พูดง่ายๆคือไม้ชิ้นเดียวหมดเลยไม่มีต่อครับ ส่วนขาก็คือเป็นรากครับเนี่ย
ขาเราไม่มีต่อเลยนะครับ
ไม่มีต่อครับ
เป็นขารากไม้
ไม่มีเลย
โอ้ท่านไหนได้ไปนะ
เลยนะ
ของเขาล้วนๆเลย
โอ้โหถือว่า
ดูเดี๋ยวช่าง ตาเลย210
210 เซนติเมตรครับหน้ากว้าง
ครับ ใช่
หมากำลัง
ด้านนี้ครับ160 160อ่ะ
โอ้โหระ
165 165
ดับ 200ระดับ160
มันกลมลักษณะ
เอาลูกนั่งไปวาง
นะมัน
ไว้นั่งเนาะ
อย่างนี้ มองด้วยตาตัวเองยังโอ้โห
ฮะ
น้องมันยังสวยแล้ว
สวยนะ
สวย
สวยมากเลยครับดูให้ดู
เห็นไหมหัวแดงแจ๋
โต๊ะรากไม้เนาะ
รากไม้
ใช่โต๊ะรากไม้มันยังมาขัดโอ้โห
นี่จะเอากระจกหวางนะโอ้โหเอากระจกหวาง
สวยสวย หืม เดี๋ยว
กระจกหวางสักหน่อยหนู
สวัสดีครับป้า
พี่ครับ ระวังลื่นล้มนะ
อยากเห็นอยากดูก็ นะ
ลื่นนะ
มันยังอันนี้มันจะธรรมดานะหนแรกมันจะลงเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างนี้แหละ
อ่า โอ้
เดี๋ยวเราต้องขัดเม็ดออก
อ้าว
ครับ
ให้มันเข้าไปในเนื้อไม้ก่อน
ครับ
สวยงามจริง
<laughs> เนาะ
นะโอ้โห
โอ้ใหญ่มาก
สวยสวยนะตัวนี้
ที่สำคัญคือเป็นไม้ชิ้นเดียว
นะชิ้นเดียว
นะครับ
เรามีอีกสอง
ช่วง
แว่นเนาะ
สองแว่นครับเนี่ยพอทำออกมาก็จะประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวยกมาเลย
นะ
เดี๋ยวยกมามีสองแว่น เดี๋ยวให้มันขัดเลย
รู้แล้วทีนี้รู้ว่าคนทำ เหมาะสมที่จะทำแบบนี้แล้วเอามาที่นี่
มีลูกน้องขัด
ไม่รู้ก็เราต้องบังคับลูก
มั้ง
เจียตรงนี้นั่นนะเจียนั่นเจียนั่นเจียนั่น
น้อง เดี๋ยว ถ้าไม่เจียก็ต้องแปะ
เจียแล้วสกรูยิงเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
วันนี้ก็โบกนั้นนะว่าอันนี้คนมันน่าจะ
นี่นะครับ
เจียนะเจีย
โอ้โหตรงนี้แดงไหมครับเนี่ยแก่น
แตกสักหน่อย
พอเราตัดแล้วคือเห็นแก่นลาย
เจียแล้วยิงนี่ยิงนี่
ครับ
ฝั่งนี้ครับ
ก็บอกมันเดียวนั้นแต่มัน
แล้วจะ
เพื่อความแข็งแรง
แต่เมื่อทำหลายอย่าง โน่นด้วยโน่นด้วยมันทำหลายอย่างนะ
ช่างให้มันเจียด้วยได้หน่อยมันเป็นรอย ต้องเจียดีๆเจียให้รูปแล้วมันเนียนกริบ
เนี่ยตามอันนี้ก็ต้องมาบอกนะมันขมเอาให้หน่อย
เนี่ยมันเป็นรอยไม้เนี่ย
มันเป็นขมมันขมมันขมใช่ไหมล่ะ
อืม
ก็บอกเอา แต่งหน่อย
เออมันต้องเจียแบบนี้
โอ้ยทำสไตล์ธรรมชาติเอาแจกันไปวางอยู่กลางโต๊ะ
ฮะ ฮะ มันทำไมได้สวยขนาดนี้โอ้โห
อือหือ
สวยงาม
หาที่ไหนได้ครับแบบนี้ครับ
งามไหม
ฮะสวยจริงๆอ่ะโอ้โห
เนาะ
สวยช่างเลิศบอกว่าสวยไหมช่าง
โอ้สวย สวยมากเลยเนี่ยตัวเนี้ย
เนาะ
เออถูกใจ
สวยมากสวยมากนะมันจะสวยเป็น
ส่วนเรื่องพารานะครับผมเดี๋ยว ทักเข้ามานะครับ 098 502 0810 089
อันนี้เพิ่งจะลองพื้นนะ อันนี้เพิ่งจะลองพื้น
902 3319ครับทักเข้ามาครับ อ้าวยวดย้อนใหม่ 089 902 3319ครับผู้กองมีโต๊ะ
มาตรฐานนะสูง70มาตรฐานนะ
ครับมันก็ประมาณนี้70 75 70ก็จะต่ำไปหน่อยนึง
อืม อืม
ถ้า75นะมันจะพอดี
หายใจออกไหมนะลุง
นะ
<laughs> หายใจออกไหมนะ
เออหายใจออกไหมเนี่ย
มันเหม็น
เหม็นเยอะ
ครับ
อื
มัน
ม
ขาลงอีกไหมเนี่ยขาอีกไหมเนี่ย เก็บไปอีกไหมเนี่ยถ้าลูบๆไปถ้ามันเหลือลูบๆทิ้งไว้เลย
อืม
อืม
ไม่พอไม่พอไม่พอ
อืม
อืม
เงา
โอเคครับผมฝากติดตามครับบอกว่าสวยมากเลย สวัสดีครับ
สวยเนาะ
สวย